สงสัยจังเลยก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวกันก่อนไหม ก่อนที่จะสัมภาษณ์ใครก็ตาม เขาจะมีแผนก พี อาร์ ก่อนถูกไหมเขาจะมีก้อน พี อาร์ มีก้อนที่ต้องคอยดูคำถาม เอาถ้านักแสดงหรือว่าถ้าผู้บริหาร owner ของบริษัท company อันเนี้ยไม่สามารถตอบได้ หรือว่าคำถามที่ดูแล้วมัน conflict กับสิ่งที่วันนี้เรา present อะ พี อาร์ เขาจะไม่ให้ตอบเลย คือมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติเป็นการสัมภาษณ์ดาราก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้จัดการดาราในการดูแลนักข่าวต่างๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นองค์กรเป็นผู้บริหารองค์กรเป็น director up ต่างๆ เขาก็จะมีแผนก พี อาร์ พวกบริษัทเอกชนมหาชนอะส่วนมากจะมหาชนจะมีแผนก พี อาร์ ดูแล พี อาร์ นี่ไม่ใช่ พี อาร์ ตามผับ <laughs> เด็กเชียร์เบียร์ไม่ใช่นะ Public Relation ที่เป็น Department เลย เป็นฝ่าย พี อาร์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท ส่วนกลุ่มนักการเมืองนะ กลุ่มพวกพรรคอะไรก็ตามก็จะมีอะไรก็จะมีโฆษกพรรคถูกไหมคล้ายๆ พี อาร์ พรรคนั่นแหละ เขาก็จะมีตำแหน่งหน้าที่พวกเนี้ย แล้วก่อนที่นักข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าถ้าสมมติจะต้องสัมภาษณ์อะไรที่มัน official หน่อยนะ ขอบคุณครับน้องพีเจ อะไรที่มัน official หน่อยหรือว่าทางการอ่ะเขาจะต้องส่งคำถามอะไรพวกนี้ไปให้แผนกที่ต้องดูแลก่อนเหมือนแผนกต้อนรับเลย ดูแลแล้วเขาก็จะสกรีนคำถงคำถามอะไรก่อน เพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีการ train อยู่แล้ว ไม่ว่าจะรัฐบาลองค์กร มหาชนเอกชนต่างๆ เขาจะมีการ train ก่อนที่จะตอบคำถามนี่ถ้าเป็นผู้นำประเทศผู้นำองค์กรเนี่ยก็จะต้องได้รับการ train ก่อนฝึกฝนการ train ประโยคเปิดประโยคปิด วันนี้เขาจะถามเรื่องอะไร วันนี้พรุ่งนี้จะพูดเรื่องอะไร แล้วใส่ความคิดเห็นตัวเองไปมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันจะต้องมีการประชุมกันอยู่แล้วถูกไหมยิ่งเจ้าขององค์กรเนี่ยก่อนที่จะออกนโยบายหรือว่า speech อะไรก็ตามพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ marketing หรือเกี่ยวกับรายได้ของบริษัทเนี่ยเขาจะต้องมีคนร่าง speech นะเป็น bullet bullet ไว้เป็นจุดย่อยย่อยย่อยไว้อย่างเงี้ย คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ